เอาละค่ะ ก็ที่บ้านเอกเนี่ยนะคะ ก็คือพื้นขึ้นที่จอดรถเนี่ยมันลาดชันนะมันสูงนะ ทีนี้เราจะขึ้นยังไงอ่ะเดี๋ยวมันจะคูดเนาะนี่เลยค่ะ เราก็จะมากดปุ่มยกสูงกันมาดูค่ะว่ายกสูงได้แค่ไหนนะคะ กดปุ่มจ้า ขึ้นแล้วนะคะ ดูเนินค่ะ เนินข้างหน้านะคะ จะสูงหน่อยนะคะที่บ้านนะคะเอาละค่ะ ขึ้นแล้วนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็เราก็จะมากดปุ่มลงกันนะคะ เวลาเราจอดเราก็จะใช้ปุ่ม standard นั่นเองค่ะ เห็นไหมระบบยกหน้านะคะ ป้องกันพื้นผิวข้างหน้านะคะ ขูด กับพื้นผิวถนนนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ อยากแรงเชิญทางนี้ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง AEY Auto Import สำหรับวันนี้นะคะ เอจะมานำเสนอรถคู่กายเจ้าโคเวสปีศาจแรงแห่งท้องถนนนั่นเองนะคะ เจ้าปีศาจปลากระเบนค่ะ ไงเสียง โอ้โห เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันข้างหน้าเลยนะคะ เป็นไง แรงไหมนะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ก็หลายคนก็คงจะทราบกันเป็นอย่างดีนะคะ ว่าเจ้า Corvette Stingray C8 คันนี้เป็นรถคู่กายของเอเองนะคะ วันนี้เรามาเป็นสมบัติผัดกันชมนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ต้องพูดเลยนะคะว่าถ้าท่านใดนะคะ เครดิตดี ดาวเพียงแค่0 บาทเท่านั้นเอง และมีดีตรงที่ว่าสามารถที่จะเปลี่ยนสัญญาได้ด้วย ก่อนที่เราจะมาเล่าให้ฟังกันนะคะว่าคันนี้เอจะขายเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาชมรถกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้เป็นเจ้า Corvette Stingray C8 รุ่น 3LT นั่นก็คือรุ่นท็อปของเขาและใส่ตัวชุดแต่งตัว Z51 มา ตัวชุดแต่ง Z51 นอกจากจะได้ชุดแต่งพิเศษแล้ว ยังได้แรงม้าเพิ่มขึ้นอีก 5 แรงม้า จากปกติรถที่ไม่ได้ใส่ชุดแต่งตัว Z51 แรงม้าจะอยู่เพียงแค่ 490 แรงม้า แต่ตัวนี้ใส่ชุดแต่ง Z51 มานะคะ ก็จะทำให้แรงม้าสูงขึ้นถึง 495 แรงม้าแรงกันไปเลยนะคะ และ0ถึง100นะคะ ภายในเวลาเพียงแค่ไม่ถึง 3 วินาทีนั่นเองค่ะ เป็นเครื่อง NA เสียงแบบว่าเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบรถที่เป็นเครื่องเทอร์โบ เพราะว่าถ้ารถที่เป็นเครื่องเทอร์โบนะคะ มันแรงจริง แต่มันไป drop ในเรื่องของเสียงหวานท้วมกังวานนั่นเองนะคะ ตัวนี้ขับขี่ไปนอกจากแรงแล้วยังสะใจในเรื่องของเสียงเร้าใจในเรื่องของการขับขี่นั่นเองค่ะนะคะ เอาละค่ะสำหรับคันนี้นะคะ
มาด้วยเครื่องยนต์ 6,200 ซีซี
V8 เนาะ 495 แรงม้านะคะ ตัวนี้แรงจุใจกันไปเลยนะคะ แล้วก็มาด้วยชุดแต่งนะคะ Z51 มีอะไรบ้างนะคะ 1 เลยนะคะ Z51 นะคะ จะมาด้วยชุดแต่งพวกสปอยเลอร์นะคะ พวกเคปต่างๆนะคะ และก็แม็กค่ะ แม็กจะเป็นลายตัวท็อปเลยนะคะ ซึ่งแม็กหน้านะคะ ขอบหน้าจะเป็นแม็กขอบ 19 นะคะ แล้วก็ขอบหลังนะคะ จะเป็นแม็กขอบ 20 ค่ะ เบรกนะคะต้องพูดเลยนะคะว่าเป็นเบรกที่แบบเหนือชั้นมากนะคะ เป็นเบรกของ Brembo นะคะซึ่งจะช่วยในเรื่องของการเบรกที่ชะงักได้สำหรับรถที่แรงขนาดนี้นั่นเองนะคะสำหรับ Corvette Stingray เนาะรุ่นนี้นะคะก็ถือว่าเป็นรุ่นที่รุ่นแรกนะคะที่เขาย้ายเครื่องนะคะมาเป็นเครื่องวางกลาง ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการเข้าโค้งได้ดีขึ้นนะคะ ตั้งแต่ C1 ยัน C7 นะคะ อันนั้นน่ะจะเป็นเครื่องวางหน้านะคะ แล้วก็ต่อมาเขาก็ย้ายมาเป็นเครื่องวางกลาง ซึ่งตัวนี้จะช่วยในเรื่องสมรรถนะการขับขี่ให้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกท่านนะคะ เรามาชมกันเลยนะคะ การที่ย้ายเครื่องมาวางตรงกลาง มันมีดียังไง มันมีดีตรงที่ว่ามันทำให้มีเนื้อที่เก็บสัมภาระมากขึ้น และคันนี้มาด้วยออปชั่นเต็มสุดๆนะคะ ไม่ว่าในเรื่องของเบาะนะคะคันนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายนะคะ ซึ่งเอกก็ขับมาพอสมควร ก็วิ่งไปอยู่ที่ประมาณ 3,200 กิโล เดี๋ยวให้ชมกันนะคะสำหรับคันนี้ราคาเงินสดจะอยู่ที่ 7,990,000 บาท ราคาพิเศษจริงๆนะคะ และถ้ากรณีอยากจะเปลี่ยนสัญญานะคะ ผ่อนต่อก็ประหยัดทั้งดอกเบี้ย ประหยัดทั้ง VAT นะคะ ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยไม่ต้องเสียทั้ง VAT นะคะ ก็ดาวอยู่ที่1.9 ล้านและผ่อนต่ออยู่ที่ 140,625 บาทนะคะ นาน 44 งวดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะค่อนข้าง save ในเรื่องของ VAT และดอกเบี้ยจะได้ดอกเบี้ยรถใหม่และก็เปลี่ยนสัญญาท่านก็จะได้เป็นผู้ครอบครองรถคันแรกนั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะ ชุดแต่ง Z51 นะ เมื่อคู่นี้เราบอกกันไปแล้วนะคะสำหรับด้านหน้าด้านในนะคะเบาะนะคะก็จะเป็นรุ่นGT2 คือรุ่นท็อปสุด และเบาะคันนี้นะคะเอถือว่าพิเศษที่สุดละสำหรับที่อยู่ในประเทศไทยเป็นเบาะแดงนะคะ รุ่น GT2 และก็จะมีพวกชุดแต่ง Kevlar เหล่านี้นะคะดูนะคะเบาะนะคะตรงนี้และตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกลาย Kevlar ต่างๆ คอนโซลค่ะ ต้องไปดูด้านซ้ายเนาะค่ะ แล้วก็เครื่องเสียงค่ะจะเป็นเครื่องเสียง Bose นะคะ ตึ๊บๆกันไปเลยนะ เบาะแดงนะคะขีบด้ายแดงนะคะ สวยงามมากนะคะ safety belt สีแดงนะสำหรับ Z51 นะที่มีเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะมีเป็นสปอยเลอร์หลังตัวนี้ ซึ่งสปอยเลอร์หลังตัวนี้นะคะ จะเพิ่มแรงกดนะคะ ให้กับตัวรถนะคะ ให้รถเนี่ยเวลาที่ขับเร็วนะคะ มันจะทำให้รถนี่มีการเกาะถนนได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง พร้อมกับตัวนี้นะคะ ชุดแต่ง Z51 ก็จะมีตัวปลายท่อนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ที่ทำให้ตัวนี้รีดแรงม้าสูงขึ้นมาได้อีกถึง 5 แรงม้ารวมเป็น 495 แรงม้านั่นเองค่ะ แรงจุใจกันไปเลยนะคะสำหรับเจ้าปีศาจปลากระเบนเนาะ Coupe นะคะคันนี้เป็นรุ่น Coupe ซึ่งสามารถเปิดหลังคาได้นะคะ จะเป็นรุ่นโชว์ห้องเครื่องอ่ะนะใครที่ชอบรถสปอร์ตนะ แล้วบอกว่าอยากได้รถแบบว่าคือมันเท่อะมันขับเขาเรียกว่าจ่ายเงินอยู่ดูดิไม่ถึง 8 ล้านเนาะค่ะไม่ถึง 8 ล้านนะคะ คุณได้ ขับรถซุปเปอร์คาร์กันไปเลยนะ และถ้าเครดิตดีนะคะ ดาวน์0 บาทออกรถได้ทันทีนะคะ ทุกท่านนะคะสำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นหลังคานะคะที่เราถอดออกมา ซึ่งปกติถ้าเราขับขี่เนี่ยเราก็ใส่หลังคานะคะ ตัว coupe จะเป็นตัวที่เปิดปิดหลังคาด้วยมือนะคะ แล้วก็มาดูออปชันข้างในกันเลยค่ะ แล้วก็นี่นะคะสำหรับตรงนี้เนี่ยเวลาปิดเป็นประตูดูดนะสำหรับข้างหลัง นะคะและตรงนี้นะคะสัญลักษณ์ปลากระเบนคือ Corvette เนี่ย Stingray เนี่ยนะคะถ้าตั้งแต่ C1 C2 C3 C4 C5 C6 C7 C8 เนี่ยจะเห็นได้เลยนะคะว่าทั้ง 8 gen เนี้ยมีแค่บางรุ่นเท่านั้นที่ใช้คำว่า Stingray เหตุผลเพราะว่าถ้าคันไหน body ไหนนะคะที่ได้คำว่า Stingray นั่นหมายความว่ามิติของตัวรถนะคะเหมือนกับเจ้าปลากระเบนนั่นเองนะคะ Stingray นะคะก็คือปลากระเบนนั่นเองค่ะทุกท่านนะคะ มาชมภายในค่ะเอาละค่ะเรามาดูออปชันข้างในกันนะคะ เพราะว่าหลายคนก็บอกว่าอยากจะรู้จังเลยนะว่าออปชันข้างในเนี่ยมันมีอะไรนะคะหนึ่งนะคะคันนี้นะคะก็จะมีเป็นตัวบันทึกความจำนะคะ แล้วก็จะเป็น Apple CarPlay นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถที่จะเปิดเพลงผ่านมือถือได้นะคะ และก็จะมีระบบ Blind Spot นะคะ ถ้าเกิดว่ากรณีเห็นไหมเห็น Blind Spot ไหมกรณีที่เนี่ยเราขับอยู่นะคะ จะแซงซ้ายแซงขวานะคะ มันจะมีตัวสัญลักษณ์สีส้มขึ้นให้เราเห็นนะคะ ว่าด้านข้างเนี่ยมีรถหรือว่ามีวัตถุกีดขวางไหมแซงได้ไหมนะคะ มันก็จะมีการเตือนตรงนี้นะคะ ทุกท่านนะคะ แล้วก็จะมี Heads Up Display นะคะ ก็จะเป็นตัวที่ในกรณีที่เราขับขี่นะคะ ไม่ต้องละสายตาจากพวงมาลัยมาดูที่คอนโซลนะคะ เหตุผลเพราะว่าการแสดงหน้าผลของตัวนี้มันจะมาขึ้นที่หน้ากระจกเลยนะคะ เวลาเรากรณีเราขับขี่เนี่ยก็เป็นระบบที่ safety นะคะ ป้องกันจุดบอดในกรณีที่เราละสายตานะคะ ลงมาก้มดูที่คอนโซล อันนี้ก็คือไม่ต้องก้มนะคะ เราสามารถมองผ่านตรงกระจกได้เลยว่าวิ่งไปเท่าไหร่ น้ำมันเหลือเท่าไหร่ ระบบการเตือนต่างๆ ในหน้าจอเนี่ยมันจะไปขึ้นที่หน้ากระจกเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นยังไงล่ะ ออปชั่นดีไหม และข้อสำคัญเขาบอกว่าขับรถสปอร์ตเนี่ย บางคนบอกว่ารถสปอร์ตเนี่ยมันขับแล้วกระเทือน แล้วก็กลัวหน้าจะขูดนะคะ เวลาที่ขึ้นตามพวกถนนสูงๆนะคะ ลูกระนาดหรืออะไรต่างๆนะคะ ตัวนี้ต้องพูดเลยนะคะว่า Corvette ทำออกมาได้ดีมากนะ ช่วงล่างนุ่มมากนะคะ ขับขี่เนี่ยนึกว่าเราขับรถพวก saloon ทั่วไปไม่เหมือนขับพวกรถสปอร์ตที่แบบนั่งแล้วดึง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 อย่างนั้นไม่ใช่นะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ ปุ่มนี้นะคะ เป็นปุ่มยกหน้านะคะ เวลากรณีที่ขึ้นลูกระนาดนะคะ หรือขึ้นเนินสูงๆนะคะ เราก็สามารถกดตัวนี้นะคะ หน้าก็จะยกขึ้นด้วยอ่ะไปชมดูเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเอจะกดให้ชมนะ อันนี้เอาลง เอาขึ้นแล้วนะคะ นี่เลยค่ะนี่คือระบบยกหน้านะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะในเรื่องของที่เก็บของแล้วเดี๋ยวจะพาชมนะคะกรณีที่ปิดหลังคาเราปิดกันยังไงเนาะเอาละค่ะนี่นะคะที่เก็บของพูดเลยนะคะว่าเก็บได้จุใจจริงๆนะคะเก็บได้ด้านหน้านะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะเดี๋ยวด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเอาหลังคามาปิดกันให้ชมสวยงามนะรถของเอเองค่ะนะคะคันนี้นะคะก็พูดเลยนะคะว่าขับขี่แบบสนุกสมบัติผัดกันชมแล้วก็เอก็ทำเกี่ยวกับรถนะซื้อไปพอเบื่อก็เปลี่ยนนะไม่มีอะไรมากนะคะค่ะก็ถามว่าเบื่อไหมก็ไม่ได้เบื่อหรอกค่ะแต่ว่าก็ <laughs> อยากได้ใหม่อะ <laughs> นะคะค่ะเอาละค่ะทีนี้เรามาชมกันนะคะข้างหลังนะคะเดี๋ยวให้มาช่วยยกตัวนิดนึงนะช้างมาช่วยยกหลังคาหน่อยนะคะปิดหลังคาทำยังไงใครอยากฟังเสียงเบิ้ลรอฟังเนาะ อันนี้นะคะเวลาใส่นะคะเราก็เสียบข้างหลังก่อน นะไม่ยากเลย แล้วก็กดลงไปข้างหน้า นะคะกดเสร็จนะคะมีปุ่มล็อก3ปุ่มข้างในนะคะปุ่มล็อกนะคะตรงนี้ 1 2ข้างหลัง3แค่นี้เองนะเห็นไหมเสร็จแล้วนะคะนี่เลยค่ะตัวนี้นะคะมีโหมดการขับขี่ทั้งหมดนะคะ5โหมดนะคะทุกท่านนะคะเดี๋ยวเราให้ชมโหมดด้วยนะคะแต่เดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงแรงนั่นก็คือโหมด Z นะกดโหมด Z เลยค่ะโหมด Z นี่ก็คือโหมดขับขี่แบบรถแข่งแบบเจ๋งๆฟังเสียงท่อ เป็นไงเป็นไงอันนี้อยู่กลางแจ้งนะถ้าอยู่ในโชว์รูมนะเสียงมันจะกระหึ่มกว่านี้เยอะเลยนะคะทุกท่านเอาละค่ะเรามาดูโหมดการขับขี่เอาละค่ะโหมดการขับขี่เราเอาโหมด Z ออกก่อนเนาะเอาละค่ะโหมดการขับขี่นะคะอันนี้จะเป็นโหมด My Mode My Mode ก็คือเป็นโหมดที่เราสามารถตั้งเองได้นะคะตามที่เราขับขี่นะคะก็สามารถตั้งได้เลยนะคะก็จะเป็น My Mode นะคะอันนี้โหมดทัวร์นะคะสำหรับสนามแข่งเนาะสปอร์ตนะคะแล้วก็ Track ค่ะ แล้วมันจะมี Weather นะคะเป็นโหมดสำหรับ Weather ตรงนี้นะคะโหมดสำหรับหน้าฝนพอดีเลยนะในกรณีถนนลื่นนะคะถนนขรุขระมีถ้าเมืองนอกก็มีหิมะแต่ถ้าในบ้านเราเนี่ยก็คือฝนนะคะตัวนี้นะคะขับขี่เนี่ยมันก็จะช่วยเขาเรียกว่าลดพลังของรถลงนะคะทำให้รถเนี่ยมันไม่สะบัดน้ำนั่นเองนะคะขับขี่แล้วจะเกาะถนนมากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วอีกโหมดหนึ่งคืออะไรเมื่อกี้นะคะ Weather 1นะ My Mode 2แล้วนะทัวร์3 Sport 4 Track 5นะคะอ๋อโทษทีคันนี้มีทั้งหมด6โหมดเพราะว่ามีโหมด Z เพิ่มขึ้นนั่นเองนี่ค่ะ นะคะโหมด Z ทำไมมาอยู่ตรงนี้อ่ะทำไมไม่มารวมตรงนี้อ่ะเหตุผลเลยนะโหมด Z เนี่ยที่มาอยู่ตรงนี้นะคะ เหตุผลเลยหลักๆ เลยก็คือรถตัวนี้มันออกแบบมาสำหรับสนามแข่งนะคะ กรณีที่เราขับอยู่เนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะแบบมีคนมาปาดหน้าเราอยากจะพุ่งกระโจนไม่ต้องเสียเวลาละมือนะคะ เอาไปหมุนนะคะ ตรงนี้กดเข้าไปตรงที่พวงมาลัยได้เลยค่ะ ก็กดโหมด Z นะคะ ตัว Z นี่มันเป็นตัวโหมดสำหรับสนามแข่งนั่นเองค่ะฟุดฟัดฟุดฟัดฟุดฟัดเปลี่ยนเกียร์ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักทายมาได้นะคะ เงินสดนะคะสำหรับเจ้าปีศาจปลากระเบนคันนี้ Corvette Stingray C8 เงินสด 7,990,000 บาทนะคะ และถ้าต้องการที่จะผ่อนแบบไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาท ถ้ามั่นใจว่าเครดิตดี สามารถฟรีเงินดาวน์ได้นะคะ และผ่อนได้นานถึง 72 เดือนด้วยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าท่านบอกว่าโอ๊ยไม่อยากจะผ่อนยาวขนาดนั้น อยากจะ save ดอกเบี้ยนะ อยากจะ save เรื่อง VAT นะคะ ก็สามารถที่จะซื้อแบบเปลี่ยนสัญญาได้เอกขายแบบเปลี่ยนสัญญาด้วย เปลี่ยนสัญญานะคะ ขายดาวน์ที่1ล้าน9นะคะ แล้วก็ผ่อนต่ออีก 44 งวด เดือนละ 140,000นะคะ625 บาทอีก 44 งวดนั่นเองค่ะ สนใจยังไงทักทายกันมาได้คันนี้นะคะ เอ wrap สติกเกอร์ใส่มาทั้งคันแล้วด้วยนะคะอ๋อลืมให้ชมไปว่าวิ่งเท่าไหร่เนาะ มาชมค่ะลืมขอประทานโทษทีนะ เอาละค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยรถประจำตำแหน่งเอเนี่ยเอก็จะมาขายแบบราคาพิเศษ แล้วรถประจำตำแหน่งเอทุกคันเลยถ้าใครอยากได้รถประจำตำแหน่งเอก็ต้องติดตามเอาไว้นะรถประจำตำแหน่งเอทุกแทบจะทุกคันเลยวิ่งน้อยทุกคัน โดยเฉพาะรถสปอร์ตเมื่อก่อนมัสแตงก็วิ่งมาเท่าไหร่ 5-6 พันโลคามาโร่ที่ขายไปก็วิ่งแค่ 4,000 โลคันนี้ 3,200 โลค่ะ มาดู อ่ะ นี่ค่ะ 3,195 กิโลนะคะ แต่ช่วง 2-3 วันนี้ยังไม่ได้เอาไปจอดโชว์รูมนะคะ ยังเอาจอดอยู่ที่บ้านนะ ท่านใดสนใจอยากจะชมรถคันนี้นะคะ ก็นัดนะคะ ทักมาได้นะคะ อีกสัก 2-3 วันเดี๋ยวจะเอาไปจอดโชว์ที่โชว์รูมนะคะ 3,195 กิโลเมตรนั่นเองนะคะ ทุกท่านค่ะ แล้วก็ท่านใดสนใจนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ 086 668 1999 025874666 add ไลน์ค่ะ @AEY Auto ไม่ต้องแปลกใจทำไมได้ยินเสียงไก่ร้อง บ้านเอเลี้ยงไก่ไข่ด้วย อยากชมไหมเดี๋ยวตอนจบพาไปชมค่ะทุกคนนะคะ ชมรอบคันเลยค่ะ สนใจทักมานะคะ ลูกชายเอนำโชคนะอ่ะทุกคันเลยดีกว่า วันนี้ลานเท่านี้ก่อน เดี๋ยวพาไปชมไก่ชมรถก่อนค่ะ เอาละค่ะใครอยากไปดูไก่ปะพาไปดูไก่กันมาดูนี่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 ไก่ร้องเอ๊ะไลรถเสียงก็โหดทำไมมีเสียงไก่ด้วยนี่ค่ะไก่ไข่คุณเอ๋อารมณ์ดีจ้า มาดูมาดูเล้าไก่มีเล้าไก่ด้วยมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆเดี๋ยวไก่ออกต้องมาดูใกล้ๆ เก็บไข่ยังวันนี้ เอเลี้ยงไก่ด้วยนะเอชอบ ให้ดูนิดนึงเก็บไข่กินได้ทุกวันเลยค่ะวันละ6ฟอง7ฟองเอาละค่ะอย่าลืมนะคะสนใจทักทายมาได้ค่ะ ลากันเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ